ว้าว ยังไงแบมือแบมือมา
เดี๋ยวให้ทีละชั้นนะคะ
แบบนี้กลัว
ถ้าพี่ไก่มีเหนียงนะตรงนี้เราเรียกกันว่าเหนียงไก่นะคะ น้องพี่น้องพี่มีไหมลูกมีอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะตั้งแถวสองแถวยาวๆนะคะเฉพาะน้องๆนะ ตั้งแถวสองแถวมือสอดไปใต้ปีกเป็นช่วงกระดูกอ่อนนะไม่รู้สึกเจ็บเลยเสร็จแล้วรับตะกร้าหนึ่งใบ
พี่ต่อแถวเหรอ ทำไมอะลูก
พร้อมกับไข่คนละหนึ่งฟองนะลูก
วันนี้เรามางาน
คิดอะไรอีกคิดอะไรอีก น้องพี่ไม่ทัน
วันนี้เรามางาน
คิดอะไรอีกคิดอะไรอีก
โอเคดีมากลูก
เจอกัน
เหม็นแล้วอ่ะ
เหม็นแล้วอะ
เดี๋ยวนี้มันเลอะแต่มันเดินในโคลนได้เราไปก็เลยชอบ
วันนี้เรามาทำอะไรบอกก่อน
มางานคิดอะไรอีก
สนุกไหมล่ะชอบไหม
เรามีครอบครัวของพรีเซนเตอร์คิริอิคิริอิตัวครีมอาบน้ำนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยก็คือมีครอบครัวของคุณดีมกับคุณออยวันนี้ก็มาพร้อมน้องพีน้องที
แล้วเนี่ยพร้อมมากๆเลย
พร้อมแล้วแต่ว่าวันนี้เช้ามากจริงๆ
เช้ามาก
อย่าดึงมากลูกเพราะว่ากางเกงอ่ะมันสามารถล่วงลงไปได้
ค่อนข้าง
มันเป็นกางเกงยางยืด
ค่อนข้างจะหลวม ค่อนข้างจะหลวมนิดนึง
อย่าดึงลูก
ยังไม่หลุดนะ1 2 3
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ว้าว ยังไงแบมือแบมือมา ไม่เอาแล้ว ไม่สู้เลยลูก อ๋อมันเจ็บ
พี่เนยคะพี่เนยกลับศาลาค่ะไปช่วยงานพี่ตี้นะคะ เดี๋ยวให้ทีละชั้นนะคะนะคะตอนนี้เหลืออีก6
แบบนี้กลัว
วินาทีนะคะสามารถย้ายได้นะอยู่บนไหล่อยู่บนหมวกได้นะคะ โอ้น่ารักมากลูกเจี๊ยบของเรานะยังอยู่ในไซส์อนุบาลนะคะเขาต้องใช้เวลานะคะมากกว่า
เดี๋ยวพี่ที
80% ใน1 เดือนเนี่ยอยู่ไปกับการนอนนะลูกนอนเพื่อเตรียมความพร้อมในการเติบโตนะคะเป็นรุ่นต่อไปเป็นรุ่นใหญ่นั่นเองเนาะ
ใส่มือพี่ทีหน่อย อ่ะงั้นลูก
ชั้นที่1ขออนุญาตนับถอยหลัง5 4 3 2 1 0อ่ะโอเคค่ะพี่สตาฟจ่ายโยไปชั้นที่2ได้ เลยนะชั้นที่สองถ้าน้องได้ครบแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอ
มากนะโบ แล้ว
กับคุณพ่อ
สนุกมาก
และคุณแม่ของเขากันเด็กๆพร้อมหรือยังลูกพร้อมจะเจอตัวต่อไปหรือยัง
รู้สึกเกี่ยวนิด
พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพ่อไก่แม่ไก่หน่อยค่ะ
รู้สึก ตัวคนนิ่ม
มาเลยถ้าเป็นคุณพ่อนี่เลยเขาจะมีหงอนไซส์ใหญ่ แต่ถ้าเป็นคุณแม่เขาจะมีหงอนไซส์เล็กนะคะนอกจากนี้ใต้คางของเขายังมีเหนียงค่ะพี่ไก่มีเหนียงนะตรงนี้เราเรียกกันว่าเหนียงไก่นะคะ น้องพีมีไหมลูกมีอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะตั้งแถวสองแถวยาวๆนะคะเฉพาะน้องๆนะ ตั้งแถวสองแถวทางโน้นนะคะน้องๆอุ้มไก่เสร็จปุ๊บเด็กๆจะ
แค่สองอัน นี่เห็นไหมง่ายมาก นี่น้องพี มาแล้ว มา น้องพี เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้อาตั้มดู
น้องพี่มาเร็วเดี๋ยวไปถ่ายให้ตั้มดู เองเบาๆ
ปิดปิดปิดข้างหน้า หนูนั่งลงก็ได้
โอ้ยน้องพี่เก่งมาก
มองนะโบมองนะโบ
โอ้โห
น้องพี่
ตอนนี้กำลังสำรวจอยู่ใช่ไหมคะ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
กอดแน่นๆได้เลยนะโอ้โห
จะได้คู่หรือเปล่าหน้าพ่อ
เอาไว้บนหัวได้ไหมไว้บนหัวเหมือนพ่อ
ดีเลย
ไอ้ตัวนึงอยู่บนหัว
สลับตัวกับพ่อๆไหมคะ
ได้เอาบนหัวพ่อ
แม่
มองกล้องไว้ค่ะยิ้มหวานพี่ไก่หลับไปเลยแสดงว่าน้องมืออุ่นมากนะคะ พี่ไก่หลับไปแล้วยาย่าหลับไปเลยเมื่อกี้ โอเคพร้อมเสียงทักทาย แล้ววิธีการอุ้มเราจะไม่อุ้มแบบไก่เราจะมาอุ้มแบบเป็ดๆนะคะโดยใช้สองมือสอดไปใต้ปีกเป็นช่วงกระดูกอ่อนนะไม่รู้สึกเจ็บเลยเสร็จแล้วรับไปคนละหนึ่งใบ
พี่ต่อแถวเหรอทำไมอะลูก
พร้อมกับไข่คนละหนึ่งฟองนะลูก
พี่ชอบเป็ด พี่ชอบเป็ด
เดี๋ยวชั้นที่หนึ่งก่อนนะคะชั้นที่สองชั้นที่สามเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ชอบเป็ด
ว้าวขอบคุณค่ะ
อ่ะ แต่น้องพีอ่ะ
แล้วไม่ชอบไก่
แม่ อีกข้างหนึ่งด้วยอีกข้าง เข้าไปนะจับไว้นะลูก
จับไว้แน่นๆนะคะ
จับไว้ ขึ้นไว้โอเค พ่อปล่อยแล้วนะ
โอ้โห
เย้ยิ้มหวานด้วย
มองกล้อง1 2 3 1 2 3แข็งแรงมากค่ะโอ้โห
เก่งจังเลย
น้องพีต่อคิวทำอะไร ต่อคิวทำอะไรครับ
เหรอ
ลองจับเป็ด
พี่จะจับเหรอ
เก่งจังเลย
โอ้โห
พอกองแขนเขา
น้องพี
มันหนัก กองแขน
โอ้โหแข็งแรง
น้องพียิ้มหน่อย
น้องพียิ้มหวานหน่อยลูก1 2 3 1 2 3เย้แขนสั่นเล็กน้อยไหมคะพี่กุ้ง
เก่งจังเลยอ่ะ
ไหวไหมไหวไหม
หนักไหมคะพี่พีไหวไหมลูกไหวค่ะเก่งมากเดี๋ยวเก็บไข่ได้เลยนะคะแล้วจากนั้นเดี๋ยวเหวี่ยงเดี๋ยวรอสัญญาณนะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เวียงเหมือนเวียง
เวียงมันโยน
โยนยังไงก็ได้ค่ะพ่อไม่ให้โดนน้ำพุกับไม่ให้โดนรั้วนะคะ2 3ไป โอ้โห ปล่อยได้แบบสวยงามมาก
แป๊บนึงนะนะโบ
โชว์ให้นโบดูด้วยแบมือให้นโบดูด้วย
น้องพี่เอานี่สีเขียวดีกว่าเอาไข่เป็ดสีเขียวดีกว่า มันเป็นไข่มีประโยชน์กว่าลูก
เฮ้ยเบาๆค่ะลูกระวังแตกอย่าโยนลูก
พี่ทีมาเก็บตรงนี้ด้วยสิ
อันนี้เหรอ
เออสีเขียว เผื่อป้าปุ๊กด้วยได้ไหม
เมื่อกี้มันอยู่ข้างในมันดูเขียว
ไหนพิธีโชว์ของพิธีสิ
อันนี้เนี่ยของพิธีเขียว
ไหนหยิบขึ้นมาให้นโบดู
โอเคค่อยๆวางนะลูกเดี๋ยวมันแตก
ไหน
แบทำงี้พี่ทีทำงี้
นี่มาขอบคุณด้วยเขาแบ่งไข่ให้มาขอบคุณพี่เป็ด
ว้าวไปดูซิไปดู
นี่ไข่เป็ดตัวนั้นแหละค่ะ เรามาถนอมอาหารกันเนาะนะคะเป็นโลโก้ของเราเองเลยเนาะนะคะเดี๋ยวเรานะคะทำแพ็กเกจสวยงามกลับบ้านเลยวันนี้นะคะเด็กๆได้ไข่เนาะแล้วถือไว้เลยนะคะครอบครัวหนึ่งเนาะนะคะสองฟองนะคะสองฟองนะคะคุณพ่อคุณแม่นั่งได้นะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันเนาะนะคะช่วยกันนะคะช่วยกันทำนะวันนี้เราได้ครอบครัวละสองฟองกลับบ้านเลยนะคะ พอได้แล้วเด็กๆนะคะ ถือไว้เลยเนาะนะคะ เดี๋ยวแจกไข่ให้ครบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำ พี่จ๋าครบหรือยังเนาะนะคะ แจกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แจกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมของเราใน3ส่วนเมื่อกี้นี้นะคะ ผสมให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ต้องทำเด็กๆจ๋าเดี๋ยวไข่นะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะมีแพ็กเกจใส่ให้อุ้ยมีฟางน้อยๆด้วยเนาะนะคะคราวนี้นะคะเป็นแพ็กเกจของเราเองเลยเนาะนะคะเด็กๆก็จะนำกลับบ้านนะคะนำกลับไปบ้านนะคะคราวนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วคอยเฝ้ารอนะคะว่า15 วันเป็นไข่เค็มเด็กๆกลับบ้านไปกาปฏิทินตลอด
ไปไหนกันครับ
ไปล้างมือ ตรงนี้ด้วย
ถูยังไงสะอาดน้องพี่
ตรงนี้ด้วย
ไหนถูเยอะๆถูเยอะๆก่อน
พี่ระวังลูกชอบจริงน้ำเนี่ย
ไปยืนไป
ยิ้มโอ้โห น้องปีก็ยิ้มแล้วนะโบเร็วๆ
ขี้เล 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 ขี้เล
ขี้เล